โอ้โหตะเพียน ได้แล้วครับตัวแรก ตะเพียนครับได้มาแล้วครับนานะเป็นปลาตะเพียน เป็นปลาตะเพียนครับตัวแรกของเรา ปลาตะเพียนอีกแล้วครับวันนี้ จะดูกันต่อครับว่าจะมีปลานิลอีกหรือเปล่าหรือว่าจะได้แต่ปลาตะเพียน โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสายชิวครับนานาวันนี้ก็มาอยู่กันที่บึงสำเภาลอยนะครับ อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับนานา นี่ครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็มีน้าจาก ในกลุ่มนะครับ ตามมาตกด้วยครับ นี่ครับสวัสดีครับน้า
ผมสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อาชินมัตครับ
อ๋อน้าชิมัด อ๋อสายล้อครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวน้าเขาก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนผมก็จะนั่งอยู่ข้างๆที่เดิมครับ ตรงนี้วันนี้น้าตินก็ไม่ได้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะอยู่กันที่เดิมครับบริเวณนี้ ก็ตรงนี้ไม่ใช่วัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เจดีย์ เฉยๆครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้เป็นข้างวัดแต่อย่างใดนะครับ <laughs> แล้วมีเพื่อนๆทักมาบอกว่าตกปลาวัดนะครับ ก็ ไม่ใช่เป็นบ่อของหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ นี่ครับก็มี รุ่นใหญ่ครับนั่งตกอยู่ทางด้านนู้นนะครับ โอเคครับนานาเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่า มูขาด ไปแล้วไม่ขาดปลายหักอีกแล้วโอ้
อะไร
ปลายหักไปแล้ว
ไปหักแล้ว
อะไรครับเนี่ย เอ้ยหักอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับ กระจุยกระจาย หายไปไหนเลย ทุ่นเทินไปหมดเลย
ไปแล้ว
ทุ่นเราลอยอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาตีขึ้นมาให้ครับ น่าจะมีปลาติดอยู่ครับ มันมุบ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 อยู่ <laughs> เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูว่าปลาอะไร โอ้โหใกล้ๆแล้ว
ข้างหน้า เข้าฝั่ง
เราจะโดดน้ำพาม
ได้ได้
ช่วยเหรอนั่นไง
นั่นไง
โอ้โห
ว่าว่ายเข้าฝั่งเลย
นี่ครับได้มาแล้วเพื่อนๆเป็นปลาจ็อกเกอร์ครับมันเอาของเราไปเดี๋ยวขึ้นไม่ได้แล้วครับ <laughs> แสบจริงๆตัวนี้ ตอนนี้ก็คัน45ของเราก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับ ก็ได้น้าสายเลาะนะครับช่วยตีเบ็ดขึ้นมาให้นะครับแล้วก็นตินนะครับ ไปเอากาวตาช้างมาให้ก็ประกอบได้เหมือนเดิมครับ โอเคครับนาๆเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ โอ้ยมีตะเพียนอีกแล้ว หมานจังกับตะเพียนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะได้เจอปลาตะเพียนแล้ววันนี้
เดี๋ยวก็เข้า แล้วมาเปล่าเนี่ย
โอ้
มาเปล่าเนี่ย
ย ปลาตะเพียนอีกแล้วครับตาหน้านี่
บึง
ใสสวยๆแล้วครับ3 นิ้ว นะครับก็น่าจะหมานแต่ปลาตะเพียนนะครับวันนี้ได้
ไม่ค่อยดีไปด้วยกันจะไปไป
นี่ตัวที่3นะครับตัวที่2พอดีกล้องตัดไปนะครับไม่ได้จับผ้าไว้ก็ได้แต่ตัวมาตัวที่3นะครับเดี๋ยวดูต่อครับ
อ๋อ โดนอีกแล้ว
โอ้โห ตัวที่2แล้ว เต็มปาก
แล้วปลานิลไม่กินที่เนินแล้วปลานิลไม่กินเบาอ่ะ ประมาณเนี้ยแต่ไม่น่าจะเป็น มันนิ่งไหม
แต่ นั่นน่ะ ดูแบบขึ้นโอ้ช็อกเกอร์อีกแล้ว
ได้ โอ้ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมา
เราก็
กดอย่างนี้น่าจะใช่
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ โอ้โห เอาขึ้นมาให้หมดบ่อเลยวันนี้ หวานจริงๆ
ได้มันครับ แต่ไม่ได้เนื้อ
<laughs> กดหัวทิ่ม
กดอย่างเงี้ยน่าจะใช่
<laughs> เห็นเราก็สายลงวิจัยแล้วจะเป็นปลานิลซะแล้ว นี่ครับเป็นปลาช็อกเกอร์อีกตัวครับเยอะมากที่นี่ พอได้ลุ้นครับพอได้สนุกสนุกอยู่ครับ ได้เยอะมันครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ หมออีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆเราได้เป็นปลาหมอมาอีกแล้วครับตอนนี้ มีสารพัดปลาเลยครับบ่อนี้ ปลาหมอตัวที่สวยครับ โอ้ตะเพียนครับ สวยเลยตัวนี้ โอ้โห น่าจะครึ่งโลได้ถ้าสาย4 ขีดได้ครับตัวนี้3 ขีด สวยก็สวย นี่ครับได้มาอีกแล้วครับนะเป็นตะเพียนไซส์สวยแล้วครับตัวนี้4 นิ้วได้ครับตัวนี้ หมานครับวันนี้ <laughs> หมานปลาตะเพียนครับยังไม่เจอปลานิลเลย <laughs> นี่ครับ อีกตัวแล้ว ไม่แห้วแล้วครับวันนี้ เจอแล้ว ตะเพียนอีกแล้ว ตะเพียนหนึ่งตัว นี่ครับเพื่อนๆได้ตะเพียนมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับวันนี้เจอแต่ตะเพียน <laughs> เจอแต่ปลาตะเพียนครับแต่ก็ไซส์สวยอยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับ มีแต่ปลาตะเพียน โอ้โหปลาขยง <laughs> ปลาขยงครับ ปลาขยงก็มาครับวันนี้ ได้สารพัดปลาเลยครับ <laughs> ขยง ใสสวยๆอยู่ครับปลาขยง จับยังไงแล้วตอนนี้
โอ้ ลูกมันลงดิ
มันร้องแล้ว ได้แล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ยขึ้นไม่โดนเอ้า ไปแล้วโอ้โห เสียดายครับไปแล้วสวาย <laughs> ขันหน้าดินมีก็ไม่ยอมกินไปกินสปิวเข้าให้ เสียดายครับเดี๋ยว ดูกันต่อครับนะ เดี๋ยว ต่อไปเป็นทีของเราบ้าง <laughs>
มันนิ่ง
ก็จะมาได้ครับนั่งรอเป็นชั่วโมงนะครับตอนนี้ ปลาตะเพียนอ้วนๆครับนะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วครับ เดี๋ยวก็ต้องกลับแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ปลาก็เริ่มไม่ค่อยกินแล้วครับ วันนี้ก็ไม่เจอปลานิลเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เจอแต่ปลาตะเพียนครับแต่ก็ได้มาหลายตัวอยู่ครับปลาตะเพียนก็จะไปดูผลงานครับ ก็นี่ครับเป็น งานของเราครับก็ พอได้อยู่ครับไซส์สวยๆอยู่ ได้มาสักเกือบ10ตัวได้ครับปลาตะเพียน ก็ไม่เจอปลานิลครับ <laughs> แต่ก็มีน้าเขา ได้งัดปลาสวายไปนะครับแต่ก็เสียดายครับหลุดไป ก็เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับนาๆเดี๋ยวเราจะมาซ้ำหมายนี้กันใหม่นะครับ ต้องตามหาให้เจอครับปลานิล <laughs> โอเคครับนาๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ